โอ้ยกระโดดมาหาแล้วนะ นี่นี่คือ สุดยอดตัวใหญ่เลยเห็นหรือยัง เห็นไหมใหญ่ไหม
มันกินคนได้ไหมอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยกินคนได้ในสารคดีของฝรั่งของต่างชาติอะยังไง ทุกคนคะเมื่อมาถึงนะคะ เราจะต้องเข้ามาที่นี่ก่อนนะคะ Welcome Center นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เราจะเข้าไปตรงทางเข้าเลยนะคะ บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มีรูปสัตว์ต่างๆ ให้เราถ่ายรูปหรือเช็คอินกันเยอะแยะเลยนะคะ เข้าไปกันค่ะ ทางเข้านะคะฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะแม่ก้อยก็มาซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟเล็กนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ วันนี้เราซื้อเป็นผู้ใหญ่สองท่านนะคะ แล้วก็เด็กสองนะคะ อัตราค่าบริการเนี่ยจะเป็นเด็กอยู่ที่คนละ สิบห้า บาทนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ เราไปขึ้นรถไฟกันนะคะ
ค่ะสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะดินแดนแห่งสัตว์ป่าจากทุ่งหญ้าแอฟริกานะคะสวนสัตว์นครราชสีมาก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บนเนื้อที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ค่ะ มีสัตว์ในความดูแลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวมากกว่า สองร้อย ชนิดนะคะ
หนึ่งสัตว์เลื้อยคลาน ไหน เต่าไหนดู โอ้ยเต่าเต่าแต่ว่าเต่าตัวเล็ก เขากินผักบุ้งอยู่ไงนุ่น
มาจะแบบได้
ครับ
จะมาจะพาเรา
ครับโอ้น้องเหมยเจออะไรอีกแล้วแชมป์มา แชมป์มาแล้ว โอ้มีน้ำตกด้วยเนี่ย
เคยเห็นเต่าแบนด้วย
โอ้ สาวแบนแบนความรู้สึกของแปมเป็นไงครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เหนื่อยครับ ผมเหนื่อยครับ <laughs> ผมเหนื่อยครับ นี่มาด้านนี้ตามแม่มา เด็กๆตามแม่มาเร็วๆ ตามป้ามาลูกตามมาเร็ว นี่ไงเต่า เต่าเหลือง เต่าเหลือง โอ้ยดูกระดิกหัวดัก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  ดัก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 อ่าเราก็จะเข้ามาด้านนี้เลยนี่อุ้ยมีดอกไม้เหมือนป่าอเมซอนเลยเนี่ย ดอกอะไรเนี่ยสวยไหม
โผล่หัวไม่อยู่
เข้าไปด้านในเลยแชมป์มาเดี๋ยวตกด้านข้างนะลูก
ดูตรงนี้ซิมีไหม
มาดูอุ้ยมืดมากเลยอ่ะ
แม่มาดูหน่อย
หืม
มันอยู่ตรงไหนแม่ช่วย
มันอยู่ตรงไหนล่ะ มองไม่เห็นเลย
ช่วยกันหา
ไม่เห็นแม่ก็ไม่เห็น
อุ้ยไม่เห็น
อยู่ตรงไหน
มันเข้าไปในพุ่มไม้
เอามาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ตอนนี้ด้านนี้มีไหม
นี่ นี่ป๊าป๊าบอกว่านี่นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ในโพรงไม้เหมยดู เห็นไหม
เห็นเห็น
ไหนแชมป์
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้ยโอ้ยน่ากลัวมันคืองูอะไรเนี่ย งูบราซิล
ทำไมมัน อยู่ในแบบนี้
Brazilian rainbow boa
มันไม่ดูแบบนี้อ่ะ
มันชอบอยู่ในที่เย็นๆไง
อันนี้ชื่องูอะไร
อันนี้ชื่องูทางมะพร้าวเห็นตัวหรือยัง
อย่าง
แม่ก็ไม่เห็นอยู่ไหนเนี่ย เออ หาไม่เจอ
เดี๋ยวค่อยมาหา
นู่นอยู่ในกระถางต้นไม้ขาวนู่น
ไหน
ไปดูตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่เดี๋ยวจะพา
แม่มาดูอันนี้สิ
เดี๋ยวเราจะไปดูอนาคอนด้าข้างนอกกันไป
เรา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 เอามาชน
อันนี้คืองูอะไรนี่ งูอะไรนะอนาคอนด้าใช่ไหมอนาคอนด้าเขียว
แม่เขาบอกว่าอย่าเคาะใช่ไหม
ใช่กรุณาอย่าเคาะกระจกเพราะงูจะตกใจนู่นตัวใหญ่อยู่ในโพรงเห็นไหม
ถ้างูตกใจแต่มันจะทำให้กระจกแตกมันจะไม่ทำให้เกิดอันตราย
เห็นไหมตัวใหญ่อยู่ข้างใน อ่าดูข้างในใต้ขอนไม้ตัวใหญ่ เห็นยัง
ใหญ่
นู่นเห็นไหม
ใหญ่ใหญ่มากเลย
แมงมุมแมงมุมอะไร แมงมุมทาราลูเม็กซิกัน
มองเห็นไหมน่ะ
เรนนี่เห็นไหมนี่นี่นี่แชมป์มาดูนี่ โอ้ยตัวใหญ่มาก เห็นไหมเหมย
แม่พาเหมยไปดู
งูหลามเลย เออนี่กินคนได้ป้าบอก ใช่ไหมเปรม ดูสิดูสิดูสิตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
กินคนได้เลยทั้งตัวเลยนะคนเนี่ยดูหนึ่งกระดูกมันแข็งแรงมากมันจะรัดตัวคนแล้วก็บีบกระดูก
เนี่ยเนี่ย
กลืนเข้าไป ตัวนั้นแหละ เหมือนเลย
แม่ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
เออตัวใหญ่ขนาดนี้มีใหญ่กว่านี้อีกข้างนอกนี่ตรงนี้กองหน้ากระจกนี่ อ๋อเนาะแอะแอะอยู่แถวนี้มาดู
โอ้ไหนอะแม่
นี่ไง <laughs> ไม่เห็นยังไงในกล้อง จะจิกตา
ตัวหรือเปล่าเนี่ยสอง
โอ้ยโอ้ยสงสัยมันผสมพันธุ์น่ะ
แม่คิดได้ไม่ใหญ่อ่ะ
งูมันผสมพันธุ์เฮ้ยไปดีกว่าดู นี่นี่ไง นี่นี่นี่ไง ไปไปไปว่าเมื่อกี้งูหลามอันนี้งูอะไรงูเหลือม
ไหน
ไหนดูดิ
งูเหลือม
กินได้ไหมเรางูอะไรนะแชมป์
งูเหลือม
ใช่งูเหลือมไป งูเหลือม
ไม่เห็นงูเลยอ่ะแม่งูไหน
งูไปเที่ยวหรือเปล่า
ฮะ
งูไป แม่ก็ไม่เห็นมันไปไหนงูไปเที่ยวแหละดูแล้วหาไม่เจอน่าจะเที่ยว
มาเดินไปแล้ว
ฮะ มีทางไปดูอนาคอนดาตัวใหญ่ ไปเลยตามเหมยไปเลยนะเหมยรู้จัก ตรงไหน ตามเหมยไป ใช่ตามเหมยไปเลยค่ะ ไปเลยใช่ทางนั้นแหละ นี่งูเหลือม งูเหลือมตัวใหญ่เหมือนกัน อยู่ในเบ้าเลยเนี่ยเบ้า
โอ้โหแม่นี่ไม่มี
อันนี้ไม่มีนู่นนู่นอนาคอนด้าใหญ่อยู่นู่นแม่จำได้ สงสัย งูชอบสีสัน นี่นะแม่จำไม่ผิดก็คืออนาคอนด้าอยู่แถวนี้นะนี่นี่คือ สุดยอดตัวใหญ่เลยเห็นหรือยัง เห็นไหมใหญ่ไหม
มันกินคนได้ไหมอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยกินคนได้ในสารคดีของฝรั่งของต่างชาติอ่ะ มันมันสามารถกิน วัวกินควายกินเสือได้ด้วยนี่อนาคอนดา
มันกินคนได้ไหม
กินคนก็กินได้สิ
กิน Oh no!
นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งมาดูอนาคอนดาเขียวตัวใหญ่มาก นี่อีกตัวหนึ่งเห็นตัวหัวมันนี่อุ้ย ใหญ่มากนี่ตัวนี้ใหญ่มากจำได้ตอนนั้นมาดู ใช่มาดูกับยายเนี่ย นู่นตัวนู้นใหญ่สุดอยู่ใต้คอกเห็นยัง เห็นไหม เห็นใต้คอกไหมเนี่ยเนี่ย
เห็น
เห็นไหม เยอะน่ากลัวไหมเหมย โอ้อันนี้ต้นหญ้าอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยใบมันจะเป็นหยักๆเนี่ยเต็มเลย หญ้าพันธุ์อะไรเนี่ยดูดิเต็มเลยเนี่ย เต็มเลย ไหน เห็นยังแชมป์อยากเห็นจระเข้ เอะเอะอะไร เอะอะไร alligator ใช่ไหม ไหน <laughs> ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับปลากระป๋องปุ๊บปุ้ย ดูดูปากมันว่ะ โอ้มันอ้าปาก โอ้อ้าปากระบายความร้อน โอ้มีตะภาพอยู่ใกล้ๆมันด้วยหนูตะภาพ ตะภาพนอนข้างจระเข้เห็นไหม เห็นไหม
มีคนกัด
ไม่ใช่ตัวตะภาพเหมือนเต่านะพยักหัวอยู่นั่นเห็นไหม จับแล้วจับแล้วระวังหัวระวังหัวระวังหัวนะแชมป์
ตัวใหญ่
ไหน โอ้
เต่าอนาคอนด้าแน่
มีด้วยเหรอเต่าอนาคอนด้าเนี่ย
นี่นี่แหละ
<laughs>
ตัวเล็ก ขนาดนี้
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอเค ถึงนกฟลามิงโก้แล้ว ทำไมมันต้องลงน้ำเหรอมันต้องต้องหาอาหารไงมันต้องอยู่กับแหล่งน้ำสัตว์ป่า อาหารของมันคือพวกปลา
อยากกินน้ำไหมอยากกินงูได้เนี่ย
อืม
กินมันได้หรองู มันจะคนหน้ากินได้ไหม
คอนด้ากิน
กินฟลามิงโก้ได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเสียงมันร้องอยู่นั่น มันร้องโต้ตอบกัน
หานอนกินได้ไหม
หืม กินปลาเล็ก แชมป์อย่าขึ้นลงมาลูกเขาห้ามโหนลงมา
ค่อย
ลงมาครับลงมา
เขาไปเลือก
แชมป์ลงมาเดี๋ยวล้มเข้าไปนกจิกนะ ครับโอ้ยมันกลางปีกแล้วนี่
แม่ต้นมันเต้นอ่ะ
<laughs> เออจริงๆแล้วมันเต้นใช่ไหม มันเต้นอย่างไรนะ เต้นยังไงเหมยเต้นยังไง จริงด้วยนะมันเต้นแรป
เฮ้ยตัวหนึ่งมันคอพับอ่ะ
ไหน
นู่นนู่น สองตัวนะโอ้โหหลายตัวจังเลยอุ้ยตัวนั้นมันคอ
คอมันยาวโอ้ยกระโดดมาหาแล้วนะ Oh no! เฮ้ยเฮ้ยอย่ามือยื่นไปลิงจะกัดมือนะ
น่ารัก
ให้อาหารเขาเรียกว่าลิงจิ๋วเขาบอกห้ามแย่รังแกสัตว์ ห้ามแย่รังแกสัตว์นะ อย่าเอามือแย่เข้าไปเดี๋ยวมันจะกัดนิ้วขาดเลย
แต่เหมือนเหมือนไม่รังแกสัตว์
ไม่รังแกสัตว์แล้วดูมันปีน มันปีนขึ้น
จังอ่ะ
ดูตัวนี้ขึ้นต้นไม้สิ
และดูเสือ
มันมองมาดูเหมยเลย โอ้ยเราจะไปดูยีราฟกันเร็วๆเดินขึ้นไปเลยระวังนะอย่ายื่นมือไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันกัดมือนะลูก
กาบู
มองดูเฉยๆ เหมย เอาหนึ่งตะกร้าค่ะ เอาให้มันกินให้มันกิน ง่ำง่ำ อาเช่แม่มันกินโอ้ยไม่ไม่ไม่ อืม อาเช่แม่มันกินโอ้ ให้มันกัดก่อนนั่นแล้วที่มันละ อย่าไปยื่นมือนะอย่าไปยื่นมือนะ ฮะอ้ำ อ่ะแชมป์แชมป์ เอ้า ลูกมือยื่นนั่นมันกินแล้วแชมป์แชมป์แชมป์ นั่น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  โอ้ อ้ำโอ้อร่อยเลย อร่อยเลยอย่ายื่นมือนะ อย่ายื่นมือนะ
แม่
โอ้ยสองตัวจะแย่งกันละเหมย โอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย สองตัวเลยสองตัวเลย โอ้ยลิ้นยาวมากเหมย
โอเคแม่ถือถือ
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนลูก ลุ้นข้างล่างก็มีนู่น มีนกกระจอกเทศด้วย
นุ่มนิ่ม
ดูนุ่มนิ่มมากดูตัวเขาสูงมากเลยเนี่ย ดูสิ
ขี้อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ตัวนู้นก็มี สูงมากเลยเนี่ย ดูถ้าถ่ายจากตรงที่เราอยู่นี่สูงมากเลย ดูดิ ดูดูดูนี่ดูนี่ เห็นไหมนี่ หลังคาเขาทำจากอะไรเหมย ไม่ใช่เขาทำจากใบตาลนะเนี่ย สวยไหม ลองไปดูด้านนอกสิ นี่ไง นี่ไง อะ โอ้ตัวนี้มองไอ้มองทำไม บอกมองไหมอ่ะ สองตัวเลยทำไมสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ล่ะเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อ่ะ
น้ำได้ไหม
ไม่ได้มันกลัวน้ำลูก มันเดินทำไมนะ
หาเนื้อ
มันเดินหาเนื้อแล้วแชมป์ดูสิ มันเดินวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมา
กำลังลองหากินเรา
มันกินเราเหรอ อืมดูสิ
เอาทำไมกินเนื้อตัวเองล่ะ
มันจะกินเนื้อตัวเองไม่ได้หรอก
เพราะว่าอะไร
เอามันก็ตาย <laughs>
มันสู้เนื้อ
ดูมันเดินอย่าแล้วมันเดินอย่าแล้วนะ
กันล่ะถ้ามันกินเนื้อ
อย่าลืมกดติดตาม Kateng Luke ด้วยจ้า
แชมป์เห็นไหม เห็นเสือตัวจริงยัง
กินเนื้อตัวนี้ก็ได้
อืม ไปเปรมไม่ไหวแล้วเปรมง่วงละ เปรมมาไหวแล้วหิวนอนแล้วอ่ะมาไหวจริงๆหิวนอน <laughs> หิวนอนแล้วดันหน้าป้าไปละไป อืม